ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็จะมาบอกวิธีการทำข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการจัดกลุ่มชั้นข้อมูล การทำ Hyperlink Maptips แล้วก็ HTMLpopup นะคะ อันดับแรกนะคะ เปิดโปรแกรม ArcMap ขึ้นมาค่ะ ค่ะ เมื่อขึ้นหน้านี้นะคะ ให้กด Cancel ค่ะ จากนั้นไปที่ Connect to Folder ค่ะ เลือกโฟลเดอร์ อาร์ ที อาร์ จี ไอ เอส ค่ะ LAB ศูนย์ห้า นะคะ อำเภอชลบุรีค่ะ จากนั้นนะคะ ไปที่ Table of Content ค่ะ นำเมาส์ไปชี้ที่อำเภอ คลิกขวานะคะ เลือก Property ค่ะ ไปที่ Symbology นะคะ เลือก Category ค่ะ Value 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 Field นะคะ เปลี่ยนจาก Area ค่ะ เป็น Name นะคะ จากนั้นกด Add All Value ค่ะ ทำการเลือกสีได้เลยค่ะ จากนั้นกดโอเค ไปที่ Table of Content นะคะ คลิกขวาที่อำเภอค่ะ เลือก Label Feature ค่ะ นี่นะคะก็จะขึ้นชื่ออำเภอของจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ค่ะ ส่วนการทำ Hyperlink นะคะ มีสองวิธีค่ะ วิธีแรกนะคะ ไปที่ Identify ค่ะ คลิกอำเภอที่ต้องการได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะคลิกที่อำเภอนี้ค่ะ ค่ะ ก็จะต่อมานะคะทำการคลิกขวาที่ตัวอำเภอค่ะ ไปที่ Add Hyperlink นะคะ ค่ะ ก็จะขึ้นหน้าต่างของ Add Hyperlink ขึ้นมานะคะ ก็จะมี Link to a document กับ Link to a ยู อาร์ แอล นะคะ ในส่วนนี้นะคะจะทำ Link to a document นะคะ ค่ะ ก็มาเลือกรูปที่เราต้องการได้เลยนะคะ กดจากนั้นกดโอเคค่ะ แล้วกดปิดค่ะ มาที่มาคลิกที่ Hyperlink นะคะ นี่นะคะก็จะขึ้นไฟล์ที่เรา connect เอาไว้นะคะ แล้วก็จะขึ้นรูปนี่ค่ะ จากนั้นนะคะ ไปคลิกขวาที่อำเภอค่ะ ไปที่ Property ค่ะ จากนั้นกด Display ค่ะ กดที่ช่อง Show Maptips Using the Display Expression นะคะ Field นะคะ จากเปลี่ยนจาก Unnamed นะคะ เป็น Hyperlink ค่ะ เออไม่ กดช่อง Support Hyperlink นะคะ เลือก ยู อาร์ แอล ค่ะ เรียก Hyperlink ค่ะ จากนั้นนะคะ กดโอเคค่ะ ก็จะขึ้นรูปขึ้นมานะคะ ต่อไปนะคะ คลิกขวาที่อำเภอค่ะ ไปที่ Open Attribute Table นะคะ จากนั้นไปที่ Editor ค่ะ กด Start Editor ค่ะ แล้วก็ช่อง Hyperlink นะคะ เราลบ สามารถลบแล้วก็ Copy ยู อาร์ แอล ค่ะ มาใส่ Ctrl V นะคะ จากนั้นนะคะ ไปที่ Editor ค่ะ กด Save Edit ค่ะ แล้วก็มาที่ Editor อีกทีนะคะ กด Stop Edit ค่ะ จากนั้นกดปิดหน้าต่างนี้ไปค่ะ นี่นะคะจะเป็นการจบการทำ Hyperlink นะคะ ต่อมานะคะ ไปคลิกขวาที่อำเภอค่ะ เลือก Property นะคะ แล้วกดช่อง Display ค่ะ เลือก Show Map Tip Using the Display Expression นะคะ กด Area ค่ะ กดโอเค ก็จะเป็นการโชว์พื้นที่นะคะ ของอำเภอต่างๆ ก็นี่ก็จะเป็นการทำ Map Tip นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นการทำ HTML Pop-up ค่ะ คลิกขวาที่อำเภอนะคะ กด Property ค่ะ จากนั้นนะคะกด HTML Property Pop-up ค่ะ เลือก As a Table นะคะ ไปที่เครื่องหมาย เอช ที เอ็ม แอล ค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ เครื่องหมาย HTML นะคะ ก็จะอยู่ข้างๆกับ Hyperlink ค่ะ เราก็สามารถคลิกดูได้ นี่นะคะ จะขึ้นข้อมูลของอำเภอต่างๆ ค่ะ นี่ก็จะเป็นการทำอธิบายเกี่ยวกับการจัดการข้อมูลนะคะ การทำ Hyperlink Maptips แล้วก็ HTMLpopup ค่ะ ขอบคุณค่ะ